สมเด็จฮุนเซน ผู้มากบารมีจอมเผด็จการแห่งกัมพูชา โดนกระชากลากไส้โดยเพจนักสืบดัง CSI LA เปิดโปงด้านมืดอันโหดร้ายของสมเด็จจากนรกผู้นี้ CSI LA คุยอดีตรักของฮุนเซนกับเมียน้อยซึ่งจบลงด้วยใบสั่งตาย เรื่องความรักที่แลกด้วยชีวิต เรื่องจริงของพิสิทธิ์ปิริยา กับเงามืดของผู้นำกัมพูชา เลิกรักเมื่อไหร่ก็ตาย เธอไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้ถือเอกสารลับ แต่เธอถูกฆ่าเหมือนอาชญากร เธอไม่ได้ทำผิดอะไร แค่หลงรักผิดคน ใครคือพิสิทธิ์ปิริยา โอกเอียบพิลี หรือชื่อในวงการว่าพิสิทธิ์ปิริยา คือหญิงสาวชาวกัมพูชา เธอเป็นนักบัลเล่ระดับชาติ เป็นนักแสดงขวัญใจคนทั้งประเทศ มีชื่อเสียง มีความสามารถ และมีแฟนคลับจำนวนมาก แต่เบื้องหลังชื่อเสียงนั้น เธอมีความลับที่ไม่มีใครควรรู้ เธอคือคนรักลับของฮุนเซนนายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูชา จากบันทึกส่วนตัวของเธอ ซึ่งถูกเผยแพร่หลังการเสียชีวิต พิสิทธิ์เขียนว่าเธอกับฮุนเซนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเหมือนสามีภรรยา เธอหลงรักเขาอย่างบริสุทธิ์ใจ ยอมหย่ากับสามีเก่าเพื่อมอบทั้งชีวิตให้กับเขา เธอได้รับบ้าน รถ เงิน และของขวัญล้ำค่าจากผู้นำ แต่เธอไม่ได้อยากขายตัว เธออยากรัก เธอรักเขาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ฉันรู้สึกเหมือนเป็นภรรยาที่ถูกซ่อน นี่คือข้อความจากไดอารี่ส่วนตัวของเธอ จุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปี 1999 ฮุนเซนโทรหาเธออีกครั้ง หลังข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์แพร่กระจายในวงกว้าง ภาพรักคนรักเมียของเขากำลังพังลง เขาขอให้เธอปฏิเสธทุกอย่าง ห้ามให้สัมภาษณ์ ห้ามพูด ห้ามติดต่อเขาอีก หัวใจฉันแตกสลาย ร้องไห้ทุกวัน ฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นเหมือนผีเสื้อที่บินเข้ากองไฟ ปิริยาเขียนไว้ในไดอารี่ หลังจากนั้นบัญชีเงินฝากของเธอกว่า 200,000 ดอลลาร์ถูกอายัด เธอถอนออกมาได้เพียง 50,000 ดอลลาร์ ก่อนถูกปิดบัญชีอย่างเป็นทางการ บ้านที่เคยอยู่ถูกยึดกลับ เธอต้องไปให้ลายนิ้วมือเพื่อยอมคืนทรัพย์สินทุกอย่าง ในสมุดบันทึกเธอเขียนสั้นๆว่า ฉันเจ็บปวดจนพูดไม่ออก ในที่สุดวันสุดท้ายของเธอก็มาถึง 6 กรกฎาคมปี 1999 กลางวันแสกๆในตลาดโอรุไซ กรุงพนมเปญ พิสิทธิ์พิริยากำลังเดินอยู่กับหลานชายวัยเพียง 7 ขวบ เธอไม่ได้คาดคิดว่านั่นจะเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิต มือปืน2คนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาใกล้ จากนั้นชักปืนยิงต่อหน้าผู้คนจำนวนมากโดยไม่ลังเล กระสุนเจาะเข้าเต็มศีรษะและหน้าอกจนเธอล้มลงกับพื้น เสียงกรีดร้องดังลั่นตลาด ผู้คนแตกตื่น หลานชายของเธอยืนร้องไห้ตัวสั่นอยู่ข้างๆร่างของป้า เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที แต่ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส เธอสิ้นใจลงในอีกไม่กี่วันต่อมา คือวันที่ 13 กรกฎาคมปี 1999 ไม่มีแม้แต่ความยุติธรรมหลังความตาย แม้จะมีพยานจำนวนมาก แม้จะเกิดขึ้นในที่สาธารณะ แม้เธอจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แต่ไม่มีใครถูกจับ ไม่มีตำรวจคนใดสืบสวนอย่างจริงจัง ไม่มีอัยการคนใดกล้าเอ่ยชื่อผู้ต้องสงสัย ไม่มีสื่อหลักคนใดกล้าขุดคดีต่อ เรื่องเงียบหายเหมือนกระสุนที่ทะลุร่างเธอฆ่าแล้วเงียบ CSILA ระบุต่อว่า ความโหดร้ายของผู้นำที่ล้างประวัติตัวเองจากเขมรแดงฮุนเซนเริ่มต้นชีวิตการเมืองจากเขมรแดง วันนี้เขาคือผู้นำที่ล้างมือจากอดีต แล้วสร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่าเป็นพ่อของชาติ แต่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยรักเขา กลับถูกฆ่าโดยไม่มีแม้แต่โลงศพที่ได้รับความยุติธรรม เธอตายไปแล้ว แต่เรื่องราวของเธอคือคำฟ้องที่ไม่มีวันตาย มันทำให้คนทั้งประเทศเห็นว่าไม่มีใครปลอดภัย แม้แต่คนที่รักผู้นำด้วยหัวใจจริง